ศูนย์ปฐมวัยต้นแบบ แนบแน่นวิถีพุทธ ห้องสมุดอัจฉริยะ โรงเรียนเมืองปทุมรัตต์ เป็นโรงเรียนศูนย์ปฐมวัยต้นแบบ ประจำอำเภอปทุมรัตต์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ผลงานดีเด่นในโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รับใบตราตั้งครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สาม ได้คะแนนในระดับสูงของสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ในกิจกรรมโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เรื่องผักบุ้งแปลงกาย และไข่เค็มสมุนไพร ซึ่งเป็นโครงงานเด่น โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ได้จัดพิมพ์เป็นเอกสารทางวิชาการ เพื่อเผยแพร่ให้กับโรงเรียน ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองทุกรุ่น นอกจากนั้นยังได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นสูงต่อไป กิจกรรมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ ระดับปฐมวัยจำนวน ยี่สิบ กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ภูเขาไฟระเบิด กิจกรรมที่สอง น้ำจืด น้ำเค็ม กิจกรรมที่สาม แม่เหล็ก กิจกรรมที่สี่ แสงเลี้ยวเบน กิจกรรมที่ห้า สนุกกับไฟฟ้าสถิต กิจกรรมที่หก ลูกข่างหลากสี กิจกรรมที่เจ็ด การเผาไหม้ กิจกรรมที่แปด กระจกเงาทำได้ทุกอย่าง กิจกรรมที่เก้า ปั๊มขวดลิปเทียน กิจกรรมที่สิบ อินดิเคเตอร์จากพืช กิจกรรมที่สิบเอ็ด น้ำทรายและน้ำมัน กิจกรรมที่สิบสอง สนุกกับฟองสบู่ กิจกรรมที่สิบสาม เมล็ดพืชเต้นระบำ กิจกรรมที่สิบสี่ การจมและลอย กิจกรรมที่สิบห้า หมุดลอยน้ำ กิจกรรมที่สิบหก ลูกโป่งพองโต กิจกรรมที่สิบเจ็ด แสงและภาพ กิจกรรมที่สิบแปด ปริมาณน้ำในแก้วเท่ากันหรือไม่ กิจกรรมที่สิบเก้า การจัดหมวดหมู่ กิจกรรมที่ ยี่สิบ ผลิตการ์ดฟองฟู่